ญี่ปุ่นช่วงนี้เป็นช่วงที่มีซากุระบานแล้วค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว แต่เหมือนว่าจังหวะไม่ค่อยจะดี เพราะว่ามีข่าวที่ไม่ค่อยดี สร้างความกังวลให้กับนักท่องเที่ยวในช่วงนี้ของญี่ปุ่นถึง 2 เรื่องใหญ่ๆเลยนะคะ 2 เรื่องหลักๆ เรื่องแรกก็คือเรื่องของอาหารเสริมข้าวยีสต์แดง ที่ผลิตในบริษัทของญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ เป็นอาหารเสริมช่วยลดคอเลสเตอรอล แต่ปรากฏว่าล่าสุดคือมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว 5 ศพจากการที่กินอาหารเสริมตัวนี้เข้าไปนะคะ นอกจากนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นเหมือนกัน ก็คือเรื่องของโรคชนิดหนึ่งเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน คือฟังชื่อแล้วก็หวาดผวากันเลยทีเดียวนะคะ เอาไปดูกันก่อนละกันค่ะ เรื่องของแบคทีเรียกินเนื้อคน เพราะว่ากรุงโตเกียวเขามีการเตือนประกาศเตือนประชาชนนะคะ ว่าให้มีการเฝ้าระวังหลังจากที่ผู้ติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยคือจำนวนพุ่งขึ้นหลายเท่า ถ้ารวมๆทั่วประเทศแล้วมีพบผู้ติดเชื้อแล้วถึงกว่า 500 ราย โดยแบคทีเรียกินเนื้อคนในไทยบางครั้งก็เรียกว่าไข้อีดำอีแดงก็มีนะคะ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสกลุ่ม A ค่ะ โดยจำนวนผู้ป่วยที่พบในกรุงโตเกียวตอนนี้อยู่ที่ 88 ราย เขาบอกว่าสูงกว่าปีที่ผ่านมา 3 เท่าค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าหากว่าโดยรวมภาพรวมของทั้งประเทศแล้วนะคะ มีรายงานพบผู้ติดเชื้อจำนวน 517 ราย สูงกว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาถึง 4 เท่าค่ะ ก็ถือว่าสูงขึ้นมากทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ศาสตราจารย์ฮิโตชิฮอนด้า ศาสตราจารย์ด้านโรคติดเชื้อของทางมหาวิทยาลัยฟูจิตะในญี่ปุ่นบอกว่าสำหรับโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับโรคโควิด -19 หรือว่าเป็นโรคปอดบวม การกระจายของเชื้อเนี่ยนะคะ ก็คงไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้าง หรือว่าถึงขั้นต้องประกาศเตือนว่าเป็นภาวะโรคระบาดค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันตัวที่ง่ายที่สุดของโรคนี้เขาก็คือให้ล้างมือให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอนะคะ ส่วนนายแพทย์ยงผู้วรวรรณผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยาของไทยเราเองก็มีการโพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวด้วย บอกว่าโรคนี้ส่วนใหญ่นะคะ มักจะเกิดกับคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำหรือว่ามีการกินยากดภูมิต้านทานค่ะ โดยตัวเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสกรุ๊ป A เนี่ยเป็นแบคทีเรียที่เกิดได้หมดทั้งในเด็กแล้วก็ในผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ประเทศไทยก็พบได้ แต่ว่าพบไม่มากหรอกค่ะ ก็จะมีน่าเป็นห่วงถ้าหากว่าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงดี ก็มียารักษาโรค แล้วก็สามารถที่จะ รักษาให้หายได้ด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอาการเบื้องต้นเขาบอกว่าให้สังเกตอาการด้วย ถ้าหากว่ามีไข้เจ็บคอมีตุ่มหนองที่ผิวหนัง หรือว่ามีผื่นคล้ายๆกับกระดาษทรายอันนี้รีบไปพบแพทย์ไว้ก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะ ดูอีกเรื่องนึงนอกจากแบคทีเรียกินเนื้อคนแล้วเรื่องของอาหารเสริมที่มีข้าวยีสต์แดง เป็นส่วนผสมที่ผลิตในบริษัทของญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะ ก็สร้างความหวาดผวาเหมือนกัน ก็อย่างที่เราทราบกันดีอาหารเสริมของญี่ปุ่นเข้ามาในไทย ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ที่คน คนไทยก็กินด้วยเหมือนกันค่ะตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตแล้ว 5 ศพ แล้วก็เลยทำให้ทางหน่วยงานสาธารณสุขเขาต้องลงพื้นที่อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะคะคือลงพื้นที่ไปตรวจโรงงานอันนี้เป็นภาพของโรงงานแห่งที่ 2 ในจังหวัดวากายามะค่ะเพื่อจะไปหาหลักฐานเชื่อมโยงการเสียชีวิตของผู้บริโภคทั้ง 5 รายก่อนหน้านี้ไปโอซาก้ามาแล้วโรงงานที่โอซาก้าก็ตรวจค้นคือวันหนึ่งก็ไปที่หนึ่งอีกวันหนึ่งก็ไปตรวจอีกที่หนึ่งจะได้หาหลักฐานเชื่อมโยงว่าอะไรเป็นสารปนเปื้อนหรืออะไรก็ตามนะคะที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตครั้งนี้ค่ะ ทางบริษัทโคบายาชิที่มีฐานการผลิตในโอซาก้าเนี่ยเขาเป็นคนระบุเองด้วยนะคะว่าทางบริษัทไปพบสารตัวหนึ่งเรียกว่า puberulic acid อันนี้เป็นสารที่เกิดจากราสีน้ำเงินแล้วมันเหมือนไปปนเปื้อนอยู่ในอาหารเสริมตัวนี้ได้ยังไงไม่ทราบไปพบอยู่ในสายการผลิตที่เกิดขึ้นที่โอซาก้านะคะในช่วงเดือนเมษายนถึงตุลาคมปีที่แล้วซึ่งทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นบอกว่านับจนถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนที่ต้องเข้ารักษาตัวหรือล้มป่วยหลังจากที่กินอาหารเสริมตัวนี้ไปแล้วเนี่ยนะคะ114 รายแต่สาเหตุสำหรับคนที่เสียชีวิตนั้นยังไม่แน่ชัดไม่ได้ยืนยันเชื่อว่าเรื่องของอาหารเสริมเนี่ยยังไงก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องเชื่อมโยงค่ะว่าอาหารเสริมเบนิโคจิตัวนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับการตายโดยเฉพาะเรื่องของผลกระทบกับไต โดยทางบริษัทโคบายาชิเนี่ยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะให้ความร่วมมือเต็มที่เพื่อจะได้เกิดความกระจ่างโดยเร็วก่อนหน้านี้เนี่ยทางบริษัทรัฐบาลญี่ปุ่นเองเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์บริษัทแห่งนี้ด้วยบอกว่าทำไมถึงออกมาเคลื่อนไหวช้าทำไมถึงออกมาประกาศเตือนช้าทั้งที่พอจะทราบเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ยประมาณ 2 เดือนได้แล้วเพิ่งจะมีการประกาศเตือนและที่สำคัญก็เพิ่งเรียกคืนสินค้าไปเมื่อ 22 มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะก็เลยทำให้มีผู้ล้มป่วยจำนวนมากค่ะโดยบริษัทโคบายาชิแถลงเมื่อวันศุกร์บอกว่าทางบริษัทกำลังเร่งสืบสวนแล้วค่ะหาความเชื่อมโยงว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรกันแน่และก็จะเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่นะคะฟังเสียงของทางผู้บริหารหน่อยค่ะ
現在、当社が製造いたします紅麹を摂取することによる腎疾患等の発生問題によりまして、非常に多くの皆様にご心痛、ご不安をおかけしており、今回の件が社会問題にまで発展しておりますこと、深くお詫び申し上げます。今回の事態の全容の解明、これ以上の被害の拡大防止と原因の究明、お客様への丁寧な説明と補償を含めた真摯な対応、品質管理体制はもちろん危機管理体制の改善。
นี่แหละค่ะเป็นการแถลงแสดงความรับผิดชอบจากทางผู้บริหารนะคะ คุณผู้ชมคะตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอันนี้ไม่ได้ขายอยู่แค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ แต่เขาส่งออกขายไปทั่วโลกนะคะ ไปที่บริษัท wholesale ถึง 52 บริษัท ซึ่งตอนนี้หน่วยงานอาหารและยาไต้หวันค่ะ เขาก็มีการสืบสวนกรณีนี้เหมือนกัน เนื่องจากว่ามีหญิงชราวัย 70 ปีชาวไต้หวันเสียชีวิตไตวายนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเสริมตัวนี้เข้าไป นอกจากนี้ที่จีนเองสมาคมผู้บริโภคจีนแจ้งเตือนประชาชนแล้วค่ะ ให้หยุดรับประทานอาหารเสริมตัวนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ต้องหาความกระจ่างก่อนค่ะ โดยถ้าหากว่าไปทำความรู้จักกับข้าวยีสต์แดงในอาหารเสริมตัวนี้นะคะ ข้าวยีสต์แดงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักข้าวด้วยยีสต์ราค่ะ โดยชื่อ Monascus purpureus เป็นยีสต์ราในอาหารที่เขาบอกว่าก็สามารถกินได้ปลอดภัย มีสรรพคุณในการช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีในร่างกายนะคะ แต่ก็มีคำเตือนเรื่องของกระบวนการหมักอยู่เหมือนกัน สามารถก่อให้เกิดสารพิษได้เรียกว่าซิทรินิน อันนี้แหละค่ะที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องการทำงานของไตนะคะ ประเทศในแถบตะวันออกหลายประเทศค่ะ เขาบอกว่ามีการใช้ข้าวยีสต์แดงเนี่ยไปเป็นส่วนประกอบของอาหารในการปรุงอาหารมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว อย่างเช่นเอาไปทำหมูแดงเป็ดปักกิ่งซอสเย็นตาโฟเต้าหู้ยี้ที่มีสีแดง หรือเอาไปทำเป็นเครื่องปรุงในเหล้าเบียร์แล้วก็ถูกใช้เป็นยาพื้นบ้านรวมทั้งเครื่องสำอางด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าจะให้ข้อแนะนำนะคะสำหรับผู้บริโภคอย่างเราก็คือก่อนที่จะใช้อาหารเสริมที่มีข้าวยีสต์แดงเนี่ยควรปรึกษาแพทย์ด้วย เพราะว่าบางหน่วยงานโดยเฉพาะอย่าง FDA คณะกรรมการอาหารและยาของสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วข้าวยีสต์แดงบางยี่ห้อ เป็นยานะคะไม่ใช่อาหารเสริม การจะรับประทานเข้าไปก็ต้องปรึกษาแพทย์เอาไว้ก่อนดีกว่า โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคตับโรคไต หรือมีการทานยาอะไรที่เป็นยาประจำตัวอยู่แล้ว ไม่ควรที่จะทานอาหารเสริมในชนิดนี้เข้าไปด้วยนะคะ